เปิดใจเม่น ไทยแลนด์ ผู้พิการทางกายคนเดียวในสภา ว่าที่สส.อนาคตใหม่ เมื่อวันที่ 25 มีนาคม นายปริญญาช่วยเกตคีรีรัตน์ หรือเม่น ไทยแลนด์ อายุ 43 ปี ว่าที่สส.บัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ ชาวจังหวัดตรัง ซึ่งลงสมัครในอันดับที่ 23 ได้เปิดบ้านเพื่อต้อนรับเพื่อนฝูงและพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่ง ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดี ในฐานะที่จะได้เป็นสส.ชาวตรังคนแรกที่สังกัดพรรคการเมืองอื่น นอกเหนือไปจากพรรคประชาธิปัตย์ แชมป์เก่าในรอบกว่า 30 ปี รวมทั้งจะได้เป็นผู้ที่พิการร่างกายทางด้านขาซ้ายเพียงคนเดียวที่เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรของไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้ทั้งนี้นายปริญญาเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการทีมชาติไทยที่มีผลงานระดับนานาชาติมาแล้วหลายรายการ โดยเฉพาะการคว้าเหรียญเงินจากการแข่งขันประเภททีมชายคลาส 8 คัฟในเอเชียนพาราเกม 2018 ที่อินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ 3-16 ตุลาคม 2561 ที่ผ่านมา และเคยคว้าเหรียญทองแดงในเอเชียนพาราเกม 2014 ที่เกาหลีใต้มาแล้วด้วย พร้อมทั้งยังมีผลงานในระดับอื่นๆอีกมากมาย จนล่าสุดได้รับโล่เกียรติบัตรคนพิการต้นแบบระดับประเทศ จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เมื่อปี 2561 ก่อนที่จะสนใจการเมืองและสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่เมื่อปีที่แล้ว และได้รับเลือกให้ลงสมัครสสบัญชีรายชื่อในที่สุดโดยก่อนหน้านี้เมื่อครั้งที่นายปริญญาคว้าเหรียญเงินเอเชียนพาราเกม 2018 และได้นำเงินส่วนหนึ่งจากการอัดฉีด 500,000 บาท ไปซื้อจักรยานไฟฟ้า แล้วขี่จากกรุงเทพกลับมายังจังหวัดตรัง ในช่วงระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 ตุลาคม 2561 รวมเวลา 7 วันโดยลำพัง เพื่อที่จะบอกให้สังคมให้รับรู้ว่าทุกคนมีความเท่าเทียมกัน เช่น การแข่งขันชนะได้รับเหรียญเหมือนกัน สร้างชื่อเสียงเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นคนพิการจะได้รับการช่วยเหลือเสมือนครึ่งคนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อนายปริญญาถึงบ้านเกิด กลับไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับแต่อย่างใด ทั้งที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดตรัง จนเป็นแรงผลักดันให้เจ้าตัวลุกขึ้นมาสู้เพื่อคนพิการในวันนี้ นายปริญญากล่าวว่า ก่อนหน้านี้ตนเคยร่วมทีมลงสมัครการเมืองท้องถิ่นในเทศบาลตำบลท่าพญา อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังมาแล้ว โดยตนเสนอตัวขอเป็นรองนายกเทศมนตรี แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จากนั้นจึงมุ่งทำหน้าที่นักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย จนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง กระทั่งเมื่อมีการตั้งพรรคอนาคตใหม่ จึงเสนอโปรไฟล์เข้าไปยังนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และผู้บริหารพรรคว่าอยากให้โอกาสคนพิการเข้าไปนำเสนอปัญหาในสภาบ้าง ซึ่งก็ได้รับความเห็นชอบให้ลงสมัครสสทันที ทั้งที่ปกติผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคอื่น จะเน้นนายทุนหรือคนดัง แต่อนาคตใหม่กลับเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกอาชีพ รวมทั้งคนพิการจนตนได้ลงในอันดับที่ค่อนข้างดีคือ 23 และไม่คาดคิดว่าจะได้รับการเลือกตั้ง โดยไม่ว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ ก็จะต่อสู้เพื่อพัฒนาสังคมผู้พิการอย่างเต็มที่ และสร้างกติกาที่เป็นธรรม รวมทั้งพัฒนาจังหวัดตรังที่ล้าหลังจากจังหวัดอื่นๆ ในหลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องปากท้องและการท่องเที่ยว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ